อุ้ย <coughs> ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่ง หนวดเครารุงรัง หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนชายชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ ดี ห่วงแต่น้องพี่ ที่ไปเฟื่องฟุ้ง ทุ่งเอา สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ มาอีกแล้ววันนี้ มีหัวข้อเรื่องราวดีๆ เยอะแยะมากมายที่จะนำมาฝาก เพื่อนๆกันนะครับ พอดีวันนี้ นะครับทีมงาน คุณยิ่น ชื่อจริงคุณอะไรนะ
เอชยา
คุณเอชยา ชื่อเพราะมากครับ คุณเอชยานะครับเป็นเพื่อนของคุณกุริโกะนะครับ ก็มาวันนี้ก็มายิงตรงมาจากนนทบุรีกัน มาที่นครพนมเสร็จปุ๊บทีนี้จังหวะที่ คุณยิ่นมาเนี่ยนะฮะ ก็ มีพี่สาวแล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆมากันหลายคน มาถึงช่วงจังหวะที่น้าหนวดเนี่ยกำลัง เสียบหม่อนอยู่พอดี นะฮะวันนี้น้าหนวดเสียบหม่อนสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่ เสียบไว้ได้2กะละมังอันนี้เราเอามากะละมังหนึ่งยังมีอีกกะละมังหนึ่ง น้าหนวดเสียบอันนี้เสียบไม่ใช่วันเดียวนะฮะเสียบ2วัน นะครับทีนี้พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมาเห็นแบบเนี้ย ก็เคยเกิดคำถามเลยเนี่ยมาเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เขาจะมีคำถามขึ้นมาทันทีว่า ทำไมต้องเสียบด้วยอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะได้ยินกันบ่อยๆว่าหม่อนเนี่ยเป็นพืชที่ ปลูกง่าย แค่ตัดกิ่งเอาไปปักใส่ถุงชำปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันก็สามารถจะ ติดแล้วก็เป็นต้นแล้วก็ออกผลแล้วเราก็กินแค่นี้คือจบ แล้วทำไมน้าหนวดต้องมานั่งเสียบด้วยวันนี้ นะครับ ก็เลยเกิดข้อเปรียบเทียบผมก็เลยอธิบายให้ฟังนะว่าการที่เราเสียบเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยจากกิ่งเนี้ย ก็คือ ระบบรากของเขา แต่สิ่งที่เราอยากได้จากตาเนี้ย ก็คือพันธุ์ของเขาเพราะฉะนั้นเราต้องแยกว่าสิ่งที่เราอยากได้จากหม่อนพื้นบ้านก็คือระบบราก สิ่งที่เราอยากได้จากตาก็คือ สายพันธุ์ เพราะว่าระบบรากของตอหม่อนไทยเนี่ยเป็นระบบรากที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากๆนะฮะและที่สำคัญก็คือหม่อนผลยาวเนี่ยไต้หวันสตรอเบอรี่ที่นหนวดเสียบหม่อนสายพันธุ์เนี้ย มันนำไปชำแล้วเนี่ยโอกาสที่มันรอดเนี่ย นะฮะ 0.0001 โอกาสที่มันจะติดออกรากมาเนี่ยน้อยมาก เราก็เลยต้องเสียบทีนี้เสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อให้เป็นรูปธรรมวันนี้นหนวดเอาตัวอย่างมาให้ดูด้วย นะฮะต้นที่เราเสียบนะครับเอาตัวอย่างให้พี่แกดูด้วยพี่แกบอกโอ้โหโอ้ my god เลยถึงขนาดที่แบบว่า ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเลยนะว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆผมจะให้ดูต้นแรกก่อนต้นแรกเนี่ยคือหม่อนดาวสายพันธุ์ดำออสตุรกี ต้นนี้นะหนวดเป็นกิ่งตอนนะฮะ ต้นนี้คือกิ่งตอนที่เราเคยตอน แล้วก็เราตอนแบบเสริมรากก็คือนี่รากตัวนี้เป็นรากของหม่อนไทย นะฮะส่วนกิ่งนี้ก็คือเป็นกิ่งของหม่อนดำออสตุรกีนะหนวดไปตอนมาจากกิ่งดำออสตุรกีแล้วก็เสริมรากไปเราจะเห็นได้เลยนะว่า นี่ระบบรากเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมองไม่ภาพไม่ชัดผมจะแยกให้ดู มันจะมีรากของหม่อนไทยก็คือรากอันนี้ที่นหนวดเสริมกับรากของหม่อนดำออสตุรกีที่ออกเองเดี๋ยวนหนวดแยกให้ดูฟริง เห็นความแตกต่างไหมฮะ นี่คือรากของหม่อนไทย ที่นหนวดเสริมไป ส่วนกระหย่อมนี้ คือรากของหม่อนดำออสตุรกีที่ออกมาเอง นี่คือความแตกต่างที่สามารถจะมองเห็นได้แต่ว่าเนี่ยต้นนี้นะฮะ ถ้าไม่มีรากของตัวนี้ เราคิดดูว่าการที่รากแค่นี้จะไปเลี้ยงลำต้นยาวขนาดนี้และออกกิ่งมาขนาดนี้เนี่ย มันจะเลี้ยงไหวไหมอันนี้น้าหนวดไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรเพราะมันตั้งอยู่บนดินเฉยดินในถุงชำที่น้าหนวดปลูกเนี่ยมันหลุดไป นะฮะทำให้น้าหนวดเห็นขึ้นเห็นความแตกต่างเสร็จปุ๊บแล้วก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนเห็นเหมือนกับว่าหม่อนเนี่ยเขาอยากให้เราดูเหมือนกันวันนี้ นะเราก็เลยเห็นความแตกต่างว่า ระบบรากของหม่อนไทยกับระบบรากของหม่อนนอกเนี่ยถ้ามันมาอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะนี่คือดำออสตุรกี อันนี้มันหลุดออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกใหม่ ทีนี้มาดู ไต้หวันสตรอเบอรี่ ดูต้นใหญ่ก่อน ตอใหญ่ อันนี้คือน้าหนวดเสียบ เห็นไหมฮะ น้าหนวดเสียบเสร็จปุ๊บ เสียบเสริมรากสองอันใส่เข้าไป แล้วก็เอามาชำตัวนี้ไม่ได้ตอนนะฮะ ตัดกิ่งมาแล้วก็เสียบอันนี้ใส่เสียบอันนี้ใส่ เราจะดู ตอของ ตอของหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ตอเดิมของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปื่อยหมดแล้วนะข้างล่างเนี่ยเขาไม่มีรากนะเขาไม่ได้มีราก ไม่อย่าถอดเลยอย่าไปถอดเขาสงสารเขาเราจะเอาไปเปลี่ยนอันนั้น เนี่ย ไม่มีรากนะเห็นไหมฮะ ไม่เห็นปะเดี๋ยว
ล้างล้าง
ล้างให้ดูนี่
ล้างค่ะล้าง
ซูมเข้ามาฮะ เห็นไหม นี่คือไม้แล้วนะฮะเป็นไม้แล้วนี่ เป็นเนื้อไม้ที่เปื่อยออกมาหมดแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันบอกให้เราเห็นว่า เขาไม่ได้อยู่กับรากของลำอันนี้ เขาไม่ได้มีรากแต่รากก็คือรากของตัวนี้ นี่คือรากที่ออกมาจริงๆก็คือ รากของเจ้านี่ รากเต็มเลยข้างล่างเนี่ย เอาไม่ต้องขุดแล้วเดี๋ยวผมมีอีกต้นนึงให้ดู ดูต้นนี้ นี่คือไต้หวันสตรอเบอรี่เหมือนกันต้นนี้จะชัด กว่าต้นตะกี้ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือเนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้บางคนบอกว่าแหมถ่ายฝั่งเดียวดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นเนื้อไม้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ เนี่ยนี่คือ หม่อนนอก ซึ่งระบบรากของเขาถ้าเป็นหม่อนผลยาวเนี่ย เขาจะเอามาปักชำเนี่ยมันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ตัวหม่อนผลสั้นปักชำได้แต่ระบบรากของเขาก็จะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เราต้องมานั่ง เสียบแบบนี้ หรือว่า เสียบข้างแบบนี้ เพื่อต้องการที่จะได้รากของหม่อนนอก เนื่องจากว่ามันมีคนถามมา เสร็จแล้วนั่นหว่าก็เคยไปได้ยินมาเขาบอกว่า จะเสียบทำไมตัดไปปักชำน่ะเราได้ ตาของหม่อนนอกทั้งกิ่งเลย เราไม่ได้ต้องการทั้งกิ่งเราไม่ได้ต้องการรากของหม่อนนอกเพราะว่ารากของหม่อนนอกเนี่ย มันโอเคถามว่าถ้าเป็นพวก หม่อนผลสั้นเนี่ยมันออกรากไหมรากมันออก แต่เราต้องคิดถึงว่าการปลูกแบบระยะยาวที่มั่นคงถาวรเพราะฉะนั้นความมั่นคงถาวร แน่นอนว่ามันต้องเริ่มจากรากฐานถ้ารากฐานแข็งแรงมั่นคงเนี่ย ปลูกไปครับ แต่ถ้าสมมติว่ากิ่งปักชำถามว่าใช้ได้ไหม กิ่งปักชำเอาไปปลูกเสร็จบำรุงดีๆพอได้กิ่งมาเราพยายามตัดกิ่งแล้วเอามาเสียบใส่แบบนี้ ให้มันเป็นต้นแม่พันธุ์เพื่อที่จะเอากิ่งได้อยู่แต่ถ้าต้องการที่จะทำผลระยะยาวเนี่ย หม่อนชำ กิ่งชำหรือว่ากิ่งตอนธรรมดาที่ไม่ได้เสริมรากไปเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่โอเคนะสำหรับการทำผลในระยะยาวนะครับโอเคนะครับ ง่ายดี ไม่ยาวใช่ไหมคลิปไม่ยาวใช่ไหมกี่นาทีฮะ8 นาทีนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยน้าหนวดก็เอาตัวอย่างมาให้ดูเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพรวมกันแบบชัดๆนะครับ เพื่อเป็นการ คลายปัญหาที่มีหลายต่อหลายท่านเนี่ยได้สอบถามกันมาซึ่งเยอะมากนะครับแล้ววันนี้ก็มีพี่ที่มากับคุณยิ่นด้วยนะครับก็เลย ได้ตอบคำถามเขาไปแล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราเนื่องจากว่าเราตอบคำถามคนที่มานั่งฟังแล้วเนี่ยเราก็มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่กำลังดูในช่อง YouTube อยู่ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของน้าหนวดนะครับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกมัลเบอรี่อย่าลืมนะครับนึกถึงมัลเบอรี่นึกถึงเรามัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะครับก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมหน่อยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อย่างที่น้าหนวดบอกนะฮะไข่แพงหมูแพงไก่แพงปลูกผักกินเองปลูกมะนาวกินเองมะนาวก็เริ่มแพงนะมะละกอก็เริ่มแพงไหมตำบักหุ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหมะละกอกิโลละไม่ใช่กิโลละถุงนึงอะจาก60 บาทกลายเป็นถุงละ300แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเราปลูกกินเองได้เนี่ยมันก็จะมาอัศจรรย์นะฮะถามว่าน้าหนวดปลูกไหมมะละกออ่ะกุริโกะถ่ายไปฟริงนั่น ได้แหละฮะมะละกอน้าหนวดนะครับ ใกล้จะออกลูกนะฮะตอนนี้นะ ช่วงมะละกอแพงเราก็ต้องปลูกมะละกอด้วยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะฮะถ้าจะดูเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะฮะอยู่แบบมั่นคงถาวรเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ยังมีสาระอื่นๆดีๆเยอะแยะมากมายก็ต้องช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนอีกช่องหนึ่งนะครับ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ของพี่เอช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะฮะวิถีการเกษตรทำเกษตรแบบปลอดสารพิษสารเคมีอยู่ในบ้านอยู่ในเรือนของตัวเองปลูกผักเป็นเกษตรอินทรีย์นะฮะปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีดีต่อสุขภาพแล้วก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะต้นไม้ต่างๆเราก็ขายได้ผลผลิตต่างๆเราก็ขายได้ก็เชิญทั้งสองช่องเลยทั้ง ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนแล้วก็ก้าวทีละก้าว เกษตรอินทรีย์นะฮะของน้าหนวดอีกช่องหนึ่งก็คือช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นช่องนั้นก็ขยายอยู่ตอนนี้มะเดื่อฝรั่งตอนนี้มะเดื่อฝรั่ง น้าหนวดกำลังทำตออยู่นะฮะให้ตอเขางามๆหน่อยแล้วเดี๋ยวน้าหนวดจะเอามาบูมอีกทีหนึ่งนะช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงการเริ่มต้นอยู่นะฮะอ่ะขอบคุณทุกท่านนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็แล้วกันสำหรับวันนี้มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาเบียดเบียนแฟนรายการของน้าหนวดนะขอทุกท่านสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด -19 ปลอดภัยจากโอไมครอนนะฮะและก็สายพันธุ์ต่างๆนะครับร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาคอโกง นั่นปูนับร้อยเอ๊ะนั่นตัวหอยโขงฝั่งรำประโดงสาวยังคงลอยคอ